สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผมผู้ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมสวัสดีเช้าวันที่1ครับผมครับวันนี้ครับทางร้านมีสินค้ามานำเสนอครับผม ครับวันนี้ครับก็ เรามีสินค้าเป็นรถไถรุ่น L3408 นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว DT นะครับผมครับตัวนี้ครับผม ตัวนี้รถเพิ่งมานะครับผมสดๆร้อนๆนะครับผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยอะไรนะครับผมตอนนี้นะครับผมรถเราจะไม่ได้เก็บสีนะครับรถเราจะไม่ได้เก็บสีนะครับแต่รถตัวนี้เราจะเช็คไอ้รั่วซึมแล้วก็เช็คระบบฟืนไฟตาให้นะครับผมถ่ายของเหลวให้นะครับผม ตัวนี้ครับเครื่องเกียร์ดีครับผมเครื่องเกียร์ดียางหน้าใหม่เลยครับยางหน้าถือว่าโอเคสภาพ 70-80% สภาพโดยรวมดีครับผมตัวนี้รถยังไม่ได้ล้างนะครับผมเราให้ดูตามสภาพไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปทำความสะอาดออก เราจะเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับผมตัวนี้ครับ ครับตัวนี้ครับราคาไม่แพงครับตัวนี้เราให้พร้อมอุปกรณ์ผานพรวนใหม่นะครับเดี๋ยวเราพาเดินไปดูผานใหม่สักครู่ครับผมเดินดูผานใหม่ก่อนครับ ครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมอุปกรณ์ผาน5นะครับผมเป็นผาน5ใบ22ของ NASA นะครับผมสุดคุ้มครับตัวนี้ได้อุปกรณ์ผานใหม่ไปเลยครับผมเป็นผานพรวน5ผานใหม่นะครับผมตัวนี้ครับ ได้ผานตัวนี้ไปก็คุ้มแล้วครับในราคานะผมอุปกรณ์หน้าหลังอุปกรณ์หน้าหลังราคาอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับ 150,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูตัวรถต่อนะครับผม ตัวนี้ก็สภาพก็ถือว่าโอเคนะครับผมรถเพิ่งมานะครับผมก็ดูไปพร้อมๆกันเลยครับผมตัวนี้รถ เดี๋ยวเราจะเช็คระบบไฟอะไรให้ใหม่อีกรอบนะครับผม เครื่องเกียร์ ตัวนี้เครื่องเกียร์นะครับผมก็ดีครับสีสันเครื่องนะครับผมดู สีเครื่องเดิมๆนะครับผมเครื่องเกียร์ไม่เคยแกะก็จะชุดสีรอยทำสีมาบ้างนะครับรอยสีด้านนะครับผมครับก็ตามสภาพครับผม สายตัวนี้เจ้าของเดิมก็เพิ่งอัดมาใหม่ครับสายใหม่ กระทะล้อไม่แตกไม่ร้าวกระทะล้อก็สวยครับผม สีท่อนท้ายนะครับผมสีท่อนท้าย สีท้ายสีเดิมนะครับสีท้ายสีเดิม ท้ายแห้งๆเลยครับผม ชุด PTO ปิดปอกไว้อย่างดีไม่เคยใช้งานเลยนะครับตัวนี้ครับ ครับตัวนี้เราก็ขายในราคา 150,000 บาทนะครับผมราคานี้มีไม่บ่อยครับ มีไม่บ่อย FC ท่านใดสนใจครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม 0828740072 ครับผม ตัวนี้ก็มีมาไม่บ่อย ครับ คานหน้าชุดคานหน้าอะไรก็จะมีซีลรั่วเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนถ่ายให้ครับเปลี่ยนซีลล้อเปลี่ยนซีลอะไรให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องนิ่มครับ ระบบน้ำนะครับ น้ำดีครับตัวนี้เจ้าของเดิมน่าจะทำ ระบบน้ำวนออกทำเป็นระบบน้ำวนนะครับผมระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้เราก็ยังไม่ได้ดูนะครับว่ารถมีระบายอะไรหรือเปล่าเราก็มาดูพร้อมๆกันเลยครับ ครับตัวนี้ไม่มีท่อระบายไม่มีระบายนะครับผมระบายออกท่อไอเสีย เครื่องเกียร์ดีครับเครื่องเกียร์ดีมากเลย ครับราคา 150,000 บาทครับผมสำหรับรอบเช้านี้ครับเราก็มา แนะนำสินค้าครับของดีราคาถูกครับผม 150,000 บาทนะครับส่งฟรี200 กิโลแรกครับผม ราคานี้ครับผมขายวันนี้วันเดียวครับเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่อยู่แล้วครับราคานี้ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับผม ท่านใดที่หารถไปใช้งานอยู่ก็ไม่ผิดหวังครับผมตัวนี้รถตามสภาพนะครับผมรถตามสภาพ ไม่ใช่ว่าใช้งานไม่ได้นะใช้งานได้แต่เราจะตามสภาพก็คือชุดสีภายนอกอาจจะไม่สวยไม่เด่นเหมือนคันก่อนๆนะครับผมตัวนี้ก็ในราคา 150,000 บาทก็สุดถูกแล้วถูกแล้วครับคันนี้ครับผม ครับตัวนี้จะเป็นเอกสารซื้อขายจากทางร้านนะครับผมตัวนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับผมก็จะเปลี่ยนซีลล้อนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกกรองน้ำมันเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับผมเปลี่ยนชุดหลังคาให้ใหม่แล้วก็ให้ ผานพวนเป็นผานใหม่นะครับผมเป็นผาน522ของนาซาไปเลยครับผมราคา 150,000 บาทนะครับผม FC ท่านใดสนใจครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม 0828740072 ครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอห้วยเม็กนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ตัวนี้ก็ ถือว่าโอเคเครื่องนิ่มพร้อมใช้งานนะครับผมไม่มีระบายไม่มีไอไม่มีอะไรเลยครับผมก็จะมีรั่วซึมธรรมดาเราก็จะเช็คให้ครับไม่ได้ขายตามสภาพไปแบบนี้แน่นอนนะครับผมก็จะมีตามสภาพไปก็แค่ชุดสีนะครับผมสีฝากระโปรงสีหลังคานะครับผมในราคา 150,000 บาทนะครับผมจะส่งฟรี200 กิโลแรกครับนอกเหนือนั้นมีราคาบวกเพิ่มนะครับผมก็ ฝาก FC นะครับเข้าใจด้วยนะครับผมก็ ส่งฟรี200 กิโลแรกนะครับผมนอกเหนือนั้นก็จะมีบวกเพิ่มก็ไม่เยอะนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจริงก็เข้ามาดูรถได้เลยครับผมถ้าจบกลางอากาศแล้วรถไปถึงลูกค้านะครับผมก็ไปติไปต่อรองกันอีกก็ไม่ได้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมช่องทางรถไถมือ2ร้านไอเทคเตอร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมทางร้านก็ขอจบการถ่ายทอดสดไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ